อจ้าแม่รถ
ถ้าเว้าเสียงดังเสียงสองบ่ได้
มา ดันดินจ้าโอ้เจ้าค่ะพระอาจารย์
กำลังว่าเดี๋ยวนี้เสียงสองทันที
รถมาดันดินพระอาจารย์ว่า
กี่นี่เป็นกี่
พ่อ
จ้าจ้า
ไว้ก็ได้
จอดไว้ได้อจ้า จ้าเจ้าค่ะพระอาจารย์
ม่วนม่วนเดี๋ยวเลยเมื่อกี้นี่ม่วนเลย
ยายน้องสวัสด
ใส่เสียงสองี
อาจารย์เลยว่า
ใส่เสียงสองเลย
จะเป็นสุดหลายเสียงเนาะ กูละปวดหัวฟังน้ำบ่ทัน
ธรรมดาแล้วเนาะ
มวนมวนมวนโอเล่เลยโอเล่อาจารย์ผู้เฒ่าว่า มวนมวนเลยโอเล่อาจารย์ผู้เฒ่าก็ได้
เอากระสันอีแม่สิว่าบ่ มาทาบ่น้ำพอน้ำแม่มันเสียงกุดขี่แล้วว่าประดาบ่น้ำครูเสีย มันจะจ๋าจ๋าจ๋าแล้ว
เที่ยวเว้าน้ำผู้บ่าวว่าเสียงอ้อยเสียงหวานมาเที่ยวเว้าน้ำผัวว่ามันเสียง
อย่างคำอีแม่เบาบ่ลืมจักเทื่อ
บอเออ
พอน้ำพอน้ำเมียมันเสียงกุดขี่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
เราจนเว่าบ่
บ่มันเป็นคำมันโบราณเว้าหั่นนะ
เออก็แม่นี่นี่แหละเนาะเป็นกับโบราณเนาะ
มื้อนี้บรรยากาศทางไปดอนตาลนี่โอเล่ทางไปดอนตาลจะไปเสียภาษีดอนตาล
สวยมาก
ย่านบ่ทัน น้องนิ่มเจ้า 180บ่
เดิน เส้นดอนตาลเส้นดอนตาลมุกดาหาร
บ่ต้องเร่งบ่ต้องด่วนก็ได้เด้อ
พูด เลยไปสนุมาน
<laughs> สนุมาน
เลยไปเขมราฐ
เส้นทางไปเขมราฐสนุมานอุบลเด้นี่
ถ้าสิเว้าอีกก็สิว่าเสียงสองอีกบ่เว้าหัวมันก็เว้าผู้เดียว
ก็มาผู้เดียว
ว่างครับว่าท่าน ว่างครับอยากให้เฮาโทษดิว่างครับนี่
เพื่อเลยว่าวางคำนั้น
หัวเขา
โอ้ my god
<laughs>
บ่เพิ่นมื้อเช้าเพิ่นทักมามีธุระอยากคุยบ่นานนะก็เลยอัน ตอนนี้มื้อเช้านี่ก็ว่านตั้งแต่กินข้าวอยู่พุ่น
บรรยากาศ
ก็เลยบอกว่าเก็บ
สองข้างทาง
เลขก่อนครับ ว่า
กินข้าวกันหยังล่ะโอเล่
มาดาเขาว่างเขานั่งเครื่องรถเดินโทรไปพัน วันนี้ทักมาเพราะว่าว่างครับเพราะว่าว่างเขาก็บ่ว่างแล้ว
มันเสียอัตโนมัติเลยนะ
เสียง บรรยากาศบ่นุ่มเลยเนาะอันนี้มันบ่นุ่ม อันแนวจับนี่มันเต้นเนาะ
มือเจ้านะมีนุ่ม
หัวสักกระเทียมไปนำกัน
มือเจ้ามีนิ่งเพราะว่าทางมันไม่นิ่งทางมันผูกคาลงไปนี่มันตีนะ
นางมันทางมันบ่นิ่มบ่
เออ
มันกระโดดไปคือกบนี่ <laughs> มันต้องไม่แน่จับจังซี่เนาะจับจังซี่เนาะจึงนิ่งเนาะ
เขาส่งมาเขาเบิ่งแล้วบ่รถอัน
ยังบ่ทันส่งมาให้เบิ่งลดราคา 60,000
รถดากอนนะ
เออ ลดราคา60,000เนาะ
เออ
ยี่ห้อหยังเกาะ
อีซูดากอน
เออ60,000สิ ถึงจะส่งหวนยังบ่ไหวสิอยากได้ไหม ขอบคุณค่ะ48ล้านดวงตา ขอบคุณค่ะที่อยู่ข้างบน
เบิ่งอยู่สามคนนะ48
ค่ะ มันต้องเอามือนิ่งไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไป จังตี
เขาต้องยกไว้
ยกนั่นแล้วมันเต้น
เพราะว่าจะวางไว้นี่มันก็สั่นคือเก่า แต่มันตนหลุม
จากมุกมา ดอนตาลจักกิโล
จักโล
จักโล 30บ่
จักโลจักโลนี่
30มั้ง
30กิโล
อืม
30 35
จากมุกไปเลิงนกทาจักกิโล
จากเรื่องไปหมู่ก็60โล ดอนตาลมาหมู่นี่ก็สิ60โลจากดอนตาลไปบ้านเฮานั้น30โลไกลเด้อ้
โอ้ โอ บ่เป็นใกล้ๆตินี่
อืม คันโยนแบบนี้ไกล
มันติ้วติ้วอยู่10ติดสิมันจะเลย10นาที20นาทีก็ลงแล้วเนาะ ตาขึ้นตาขึ้นขอบคุณค่ะ44ล้านดวงตา นี่มื้อนี้ได้ตาขึ้นนะ แต่ก่อนมีฮอด 10
44ล้านดวงตา ตกลงได้อยู่ไหมวะ
รถเกี่ยว
รถเกี่ยวข้าวโอ้เขามาเตรียมซะไว้ ข้าวยังบ่ได้อันนั้นอยู่
เห็นตำรวจบ่
ไสเรา
นั่นตำรวจอยู่บ่
โอ้ยเข็มขัดแฮ่งบ่ได้คาดเดะนี่
บ่ไม่ได้
บ่
อืม
โอ๊ยเนาะ บ่ได้คาดเข็มขัด ไส
เขาชอบต่างด่านไว้เนาะ
อืมเศร้า
นี่บ่หม้องนี่บ่เขาบ่มายืนดอก
บ้านนาคำน้อย
เพราะว่าเขาย้านเนาะเขาบ่มายืนบ่มายืน
เอา
อือฮึ
ร้อนแดดเขาร้อนแดด <chuckles>
เอาแนวใดแนวใดค่ะ
เป็นจังใดก็ได้นี่
แนว
เนาะ
อย่าง
ใดค่ะ
มึงสิเลี้ยวมึงก็บ่บอกแต่ที่แรก
คันนี่มันขับรถแนวใดสิเลี้ยวไปทางใดกันแน่บัดนี้โอ๊ยเงิดหลาย
<laughs> เอ้ยเพลงอันเอ้ยเพลงได้ช็อตเด็ดพร้อม
<chuckles>